เอาครับมาดูกันครับยกแรกครับคู่เอกของรายการครับ กรรมการนรินทร์ผ่องหิรันครับ ก็ถือว่าเป็นจอม knockout ครับ ห้ามคู่ไหนเนี่ยคู่นั้นเนี่ยมักจะมีสถิติการ knockout เนี่ย ในการห้ามเนี่ยจริงๆไม่เกี่ยวกับกรรมการนะครับแต่มันจะมาจังหวะประจวบเหมาะพอดีเลยครับ ดูที่ว่าคู่นี้นี่จะเป็นแบบนั้นไหมครับ ซึ่งก็มีโอกาสเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นมวยที่คนหนึงเนี่ยก็หนักแรงครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ก็คมเลยครับ จังหวะฝีมือจัดจ้านคมเหลือเกินครับ หัวซ้ายไปครับตอนนั้นเป็กครับ ยืนเป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับ ขยับแหมนี่ไม่ชัวร์ไม่ออกครับทางนั้นเด่นสยาม
ซ้ายเจอซ้ายนะครับคู่นี้ เสืออีสานเจอกับพระการจากแดนใต้ครับเสือจริงๆนะครับเพราะเป็นแชมป์เสือครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับในช่วงที่ ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ เอ็ม เอส ซี Championship สองพันยี่สิบห้า ที่มีการแข่งขัน รอบคัดเลือกมาจากทั่วทุกภาคสี่ภาคของประเทศไทยเรานะครับ แข่งขันกันมาสามรอบแล้วก็ได้แชมป์มาแล้วนะครับ พรุ่งนี้ครับ จะมีการจับฉลากประกบคู่ ในรอบสุดท้ายนะครับแชมป์แต่ละภาค ใครจะเจอกันนะครับแชมป์ภาคไหนจะเจอกับแชมป์ภาคไหนครับพรุ่งนี้ครับ นักมวยหัวหน้าคณะติดตามลุ้นได้นะครับว่าตัวเองจะต้องเจอกับใครนะครับทางเพจมวยไทยเกียรติเพชร และไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของความไม่โปร่งใสครับรับรองว่ามีความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมวัดดวงกันแน่นอนนะครับเพราะว่ามีท่านสมชายภูลสวัสดิ์ประธานคณะทำงานนะครับมีผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยมาเป็นสักขีพยานและก็มาร่วมจับฉลากให้กับทุกท่าน
ครับ
น้องๆนักมวยหัวหน้าค่ายไม่ต้องเดินทางมานะครับซ้อมให้เต็มที่เลยแล้ววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับมาเจอกันที่นี่สนามมวยเวทีราชดำเนิน
อืม ครับผมนะครับเอาเป็นว่าคือไลฟ์สดได้ดูในโปร่งใสแน่นอน
โปร่งใสแน่นอนครับ
ก็รอดูกันได้ครับ เส้นทาง จะไปถึง สามแสน ในมวยชายหรือว่า สองแสน ในมวยหญิงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้คร่าวๆแล้ว
ครับว่าใครเจอใครนะครับ เอาละครับโอ้ยแต่ว่าแม่ ช้าก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาออกกันทีก็ออกกันหนักๆครับเรียกว่าไม่มียอมกันครับ นี่เป็นเรื่องของจิตวิทยาครับหน่อมแนมไม่ได้ครับนักมวยครับต้องขู่กันไว้ก่อนครับไม่ว่าจะขู่ด้วยหน้าตาขู่ด้วยสายตาอะไรก็แล้วแต่ครับบนเวทีก็ต้องมีการขู่ด้วยอาวุธ หวดขาไปครับเป็ก หวดขาไปทีนึงครับ เด่นสยามก็พยายามจะต่อยซ้ายนะครับแต่ว่าจังหวะมันขาดขาดไปหน่อย หมดยกพักก่อน
มาดูภาพช้าครับ จังหวะยกแรกที่ผ่านมาครับ หมัดซ้ายถากไปซ้ายคืนในกันเฉียวไปนิดเดียวเหมือนกันครับ จังหวะหวดล่างเกี่ยวแล้วก็ต่อยคืนครับโดน เตือนไปแล้วครับหนึ่งครั้งครับไม่ออกอาวุธมากกว่านี้ครับ หวดแข้งซ้ายไปครับ หมัดซ้ายเตะซ้ายครับ เตะซ้ายมา ง้างครับง้างครับหวดซ้ายมาต่อยคืนครับ ยังไงดีครับเตะตัดล่างไปครับ หัวเจาะยางไปเลยครับ ขยับซ้ายมาหมัดซ้ายครับ โอ้หล่นลงไปครับเอาครับ กรรมการ ยังให้โอกาสครับ หมัดซ้ายครับ หัวซ้ายไม่ถึงครับ ขยับไปต่อครับ เตะขวามา หมัดซ้ายครับเด่นสยามครับ ซ้ายคืนไปครับเป็กครับเอาครับเริ่มหมั่นเขี้ยวกันแล้วครับ เริ่มหมั่นเขี้ยวครับ หมัดซ้ายไปยังไม่ถึงตัวครับ รวบไปครับวงใน วงในพยายามสอดแขนครับแยกเอาก่อน
เอาละครับตามต่อนะครับเตะขาครับเตะคืนครับ ดูครับทีบขวาครับ ปวดขาไป ขยับไปครับเป็ก หมัดซ้ายขวาครับอ่า เนี่ยครับก็ไม่กล้าบูมบามมานะครับ คือต้นๆเนี่ยแรงกำลังดีอยู่ทั้งคู่ครับ หลวมไปอาจจะโชคร้ายครับพักผ่อนอย่างสงบก่อนใครครับอ้าวขึ้นบนได้ครับไล่ขาเอาไว้ยังครับก็ยังไม่ตีครับแผนเดียวกับตำนานสยามหรือเปล่า
เออ ไม่ออกระวังหลับก่อนนะครับ
ครับผม
โอ้นี่ครับนี่คือถ้าใครฟังพี่ป๋องภาคเนี่ยก็จะ รู้มาอย่างดีนะครับผมเชื่อว่านักมวยเนี่ยก็ฟังนะพี่ป๋องนะ
ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยมหาสมุทรมันคงบอกว่ามันก็คงมันโกรธนะ
โกดโกดโกดแต่ไปปรับนะไปปรับได้ไปปรับได้นะครับ
เออ เออ
อ่า สร้างจังหวะกันต่อไปครับ เตะซ้ายครับ เอาละครับสร้างจังหวะถีบขวาครับ เจาะยากนะครับเป็กครับเพราะว่าทางด้านของ เด่นสยามนี่เรียกว่าจัดจ้านครับนี่ครับหมัดหนึ่งสองสาม
แล้วก็ถีบไปนี่ดึงหลบไว้ได้ก่อนครับ เป็กก็ค่อยเดินเข้าหาครับหวดล่างครับ ต่อยครับต่อยครับฮุกขวาครับโอ้โหนี่ครับเอาครับ เริ่มเน้นหนักๆแรงๆครับเตะซ้ายมาหมัดซ้ายดึงออก หลบไปก่อนครับ ขยับต่อยซ้ายเตะขาครับโอ้ มาหนักๆแรงๆแล้วครับเตะซ้ายสวนขึ้นมาบ้างครับเด่นสยามครับ เป็กจ้องครับ จ้องครับยังไงดีครับหวดล่างครับ พยายามเช็คว่าช่วงล่างเป็นยังไงแล้วก็หมดยกก่อน
ของไทยโดยท่านประธานสมเจตวุฒิเลิศเจริญวงศ์โทรศัพท์ก็ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก หก สาม สอง หก แปด ยาหมองน้ำเชงเชงอิ้วกลิ่นยูคาลิปตัสโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดโดยท่านประธานชุติพลทองรุจิโรจน์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด หก สี่ หก เจ็ด ชุดกีฬา
แต่คนสวยๆงั้นเลย เออ
ชุดชุดนี้ตาคมกว่า
ครับผม
<laughs> เอาละครับสู้กันต่อนะครับยกสามนะครับเอาเตะซ้ายดักเอาไว้ครับหมัดซ้ายของเป็กครับ เอาละครับในแหละครับนี่ครับ ของชอบของครอบครัวครับถ้าเกิดตีไม่ได้ก็ยุ่งนะครับโดนเตะร่อนครับถ้าเกิดตีได้ก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะครับหาคำตอบไปพร้อมๆกัน
กำลังใจให้กับธนเดชสยามมาสองกำปั้นครับ สองหมื่น บาทครับ เอาครับหัวซ้ายครับเป็กครับเดินเร็วเลยครับ เตะซ้ายหลุดไปครับ เด่นสยามตั้งรับซ้ายสูงครับเจอต่อยลำตัวครับถักๆไป ขยับเดินครับหวดล่างครับหมัดซ้ายคืนเอาโดนขาขายังไงครับขายังไงครับแค่ยังบวกคืนได้ครับเหมือนว่าจะมีอาการเจ็บหรือเปล่าครับ
เนี่ยครับดูขาเนี่ยครับขาขวามีย่อเล็กน้อยนะครับเอาละครับแต่เจ้าตัวก็พยายามพยายามขืนพยายามฝืนอยู่นะครับวงในตีแล้วครับเป็ก ตีเข่าซ้ายครับเป็กครับ แทงแหมมันฉลับ จะจัดหน่อยครับต้องตีสูงกว่านี้ เดินต่อนะครับเป็ก เชื่อว่าหวดขาแน่ครับหวดขาเจอถีบนี่มวยไทยมีกันมีแก้ครับ
โอ้นี่ครับหงายท้องครับ รีบลุกขึ้นมาครับเตะขวาสกัดไว้ครับเด่นสยาม ขยับขยับเตะซ้ายหลุดโอ้โหโดนเข้าหน้าเลยครับ แหมนี่ครับ โอ้จะบุกเพลินนี่โดนเข้าหน้าครับหน้าหงายไปเลยครับ
เกือบไปนะครับตีไม่เข้าคอครับ ทำไปเล่นไปครับเป็กมั่นใจได้แต่ว่าประมาทไม่ได้นะครับมวยไทย เอาละครับ เดินเข้าหาต่อครับเป็กครับเน้นเน้นที่ขาก่อนแน่นะครับเจอถีบโอ้โห แม่แสบๆนะครับในดึงดึงแล้วทำครับทางด้านของเด่นสยามครับเอากดแขนแล้วตีเข่าครับตีคืนครับเด่นสยามพยายามจะยัดไส้ครับเป็ก
ตีครับวงในครับ สับศอกซ้ายครับเป็กครับเด่นสยามพยายามล็อกแล้วตีคืนครับเด้งตีมาครับเป็ก กดคอลากมาตีซ้ายครับเสียบซ้ายขึ้นไปครับเด่นสยามเจอขวางแล้วตีจากเป็กครับแล้วดูครับตีซ้ายอีกทีนึงครับขวางแล้วตีครับโอ้โหชุดนี้ทำได้ดี
แยกมาครับเดินต่อครับ ขยับไปต่อครับหมัดซ้ายครับ ขวาไม่ถึงนะครับเอาละครับคล้องได้แต่คล้องได้ก็เหนื่อยหน่อยครับดูว่าจะแก้ยังไงดีครับทางด้านของเด่นสยามครับ เข่าซ้ายครับยังยังตีตบๆนะครับยังตีตบๆครับ แต่ว่าเด่นสยามก็พยายามจะตอบโต้ครับกรรมการแยกออกมา
แย่ครับลากมาครับ เดินต่อครับ หมัดซ้ายครับโอ้โหนี่ครับกาดตกมือหล่นโดนเหมือนกันครับเด่นสยามเจาะยางมาครับอีกทีนึงครับ ตีเข่าครับวงในตีคืนตีมาซ้าย เสียบซ้ายมาตีซ้ายขึ้นไปครับ ดูจังหวะกดแขนครับเอาครับตีไปก่อนครับบิดมาของเป็กแล้วก็ยกขึ้นมาครับเข่าซ้าย
เอาละครับเข้มข้นนะครับเข้มข้นเหลือเกินครับ หมดยกซะก่อนช่วยเหลือพึ่งพาครับครับต้องทำได้ทุกอย่างนะครับ ดูภาพช้าๆชัดๆนะครับซ้ายดักเอาไว้นะครับ หมัดซ้ายเข้ากกหูครับ เตะขาครับ จิ้มหมัดซ้ายคืนใคร เตะขาครับเกี่ยวแล้วหมัดซ้ายครับแม่ นี่เตะวืดเตะวืดใช่ไหมโอ้ปาบเข้าให้ครับโอ้โหเต็มหน้าครับ โอ้โหโชคดีมากนะครับคือจังหวะดึงพอดีพอดีอะฮะโอ้ถ้าเกิดขืนคอไว้นี่ก็
เด่นสยามครับเป็กเข้าถึงตัวคีบแล้วตีครับ ตีครับ พยายามตั้งไว้ครับอ้าวครับตีซ้ายมารูดไว้ตีซ้ายอีกทีครับ ตีซ้ายมาซ้ายครับเด้งไปอีกทีหนึ่งวงในครับแลกกันเลย
ยกสี่นะครับยังเดินเข้าหานะครับเป็กโหดแข้งซ้ายดักเอาไว้ครับเด่นสยามครับขึ้นคอตีเข่าซ้ายได้ พยายามจะล็อกพยายามจะรัดนะครับ เสียบมาครับเสียบคืน
ไปครับเดินครับ เป็ก ขยับทีมาก่อนครับหมัดซ้ายครับเด่นสยามครับสับศอกไม่โดนครับ เดินต่อ เสียบมาครับวงในตีขึ้นไปครับตีมาแล้วก็ขวางไว้ครับขวางไว้ครับโอ้โหยกเข่าขึ้นมาครับ อ่านี่ครับแยกครับแยกมาก่อน
ขยับไปต่อนะครับ เตะขาครับเด่นสยามครับนี่หัวทุกครั้งนี่หนักทุกครั้งเลยนะครับมาแล้วครับโดนขาคืนครับเอาทีบ้างครับเกาะเต่าครับ ตีเข่าขวาครับเด่นสยามครับเกาะเต่ากดแขนแล้วตีซ้ายตีซ้ายครับเกาะเต่าครับ ล็อกคนหนึ่งขวางนะครับคนหนึ่งจะล็อกคอ อ่าคนหนึ่งจะขวางครับ อ่าในช่วงที่สู้กันที่แขนก็เข่าก็ตีกันไป ถีบขวาครับเกาะเต่าเอาขอไปครับ เป็กครับ เกาะเต่าเกาะเต่าเป็นพี่เลี้ยงครับขออภัยสับศอกครับ สับศอกครับเป็กครับ อ่า เข่าซ้ายครับเป็ก
โอ้นี่ครับ เร่งเลยครับ ก่อเต่าก็ แต่ <laughs> นั้นเป็กครับโอ้ไปก่อเต่าตามพี่ป๋องอีกครับ เป็กนี่เหมือนพยายามจะโอ้โหปิดเกมครับแต่ยังมีเตะก้านคอมาครับของเด่นสยามครับ ตีครับพยายามตีสู้ครับโอ้แต่เจออาชีพครับของท่านั้นเป็กครับโอ้ไม่รู้จะ พอจะไปแย่งอาชีพเขาได้นี่ก็เสร็จแล้วครับ
ดูครับมีแรงฮึดกันมากน้อยขนาดไหนโอ้เตะซ้ายสวยฮะคนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่าง ซ้ายเติมไปอีกทีหนึ่งครับเด่นสยามครับ จับแล้วตีเข่าขวาครับเกาะเต่าก็กดแขนฮะ สับศอกซ้ายครับ เสียบเข่าขวาสับศอกซ้ายครับ แลกศอกกันครับเอาแม่ทำไปเล่นไปนะครับจังหวะแรกแบบนี้นี่ตัวใครตัวมันเลยนะครับอยู่ที่ใครจะโดนของใครเท่านั้นเองครับ
โอ้นี่ครับคือแกก็หวังปิดเกมครับทางด้านเป็กครับ แต่เด่นสยามพยายามที่จะฮึดสู้ครับเด้งตีครับวงใน ไปอยู่ข้างเชือกเด็กกรรมการก็ต้องแยกออกมาครับแต่ทีมงานบอกให้หวดแข้งครับ แต่ดูแล้วเด่นสยามนี่วันนี้นี่ดู จังหวะการออกแข้งเนี่ยเหมือน นี่ครับคิดนานไปหน่อยครับ นี่ข้างล่างครับตะโกนว่าซ้ายซ้ายครับ คงไม่ใช่ว่าต่อยซ้ายแน่นอนครับ
ขยับไปซ้ายไปอืมแล้วหมดยกพักก่อนนะครับคุณผู้ชม ดูภาพช้ากันสักหน่อยครับนี่ครับกับปั้นซ้ายครับของเด่นสยามครับเกาะเต่าก็จะสับศอกนี่คล่อมศีรษะไป หวดขาไปครับ จังหวะจะต่อยนะครับเจอทีบ แข้งซ้ายขึ้นก้านคอนะครับแต่ว่ามันชงอ่อนไปนิดนึงขอบพระคุณท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาครับโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับมี ยี่สิบเอ็ด สาขา สิบเก้า ศูนย์บริการนะครับรับประกันเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีครับสุขภาพแข็งแรงครับท่านเปิดหน้าจอรับชมอยู่นะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งทีมงานมวยไทยเกียรติเพชรก็เคยไปสัญจรที่ลพบุรีนี่สามเดือน
ใช่
นะครับก็ได้รับการต้อนรับจากท่านดูแลจากท่านเป็นอย่างดีฮะ
พี่ป๋องนี่ขับรถไปสามเดือนด้วยกันนะ
สามเดือนเต็มๆเลยก็โชคดีมีท่านนายกด้งนี่แหละ
ครับ
ทำให้เหนื่อยลงน้อยลงหน่อย
เป็นกำลังใจให้
ครับผม
<laughs> ครับผมเอาครับลุยกันต่อครับ ยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับ จังหวะต่อยครับไล่ต่อยครับตีคืนตีคืนครับของทางเป็กครับ เสียไปอีกทีหนึ่งครับ โอ้ดูครับวงในครับเมื่อวงในนี่แกก็ตีไม่เลี้ยงเหมือนกันครับ เด่นสยามครับจะแก้ยังไงครับ เดินช้านี่ก็เห็นหมดแล้วครับอาวุธของทางด้านเป็กครับ
คือแกก็โดนนวดมาเรื่อยนะครับเด่นสยามครับวันนี้ก็ถือว่าสู้ได้ดีนะครับคือเจ็บแต่เก็บอาการมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ยังไปต่อได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเด่นสยามครับ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับตามลำดับครับเด็กคนนี้ ก็ชวนสงบศึกแล้วนะครับ เด่นสยามบอกว่า ไม่ต้องชวนก็หยุดอยู่แล้ว <laughs> คือรู้รู้ว่าเจ็บเยอะนะครับนะตอนนี้ครับแต่ว่าก็ อ่า ต้องรักษาทรงนิดนึงนะครับไม่ไม่เดินแบบ ปล่อยกาดนะครับเดินจงกรมฮะ ทั้งคู่ที่ถนอมน้ำใจกันครับตอนนี้
ครับ แล้วก็อย่างที่พี่ป๋องบอกครับเด่นสยามนี่พัฒนาขึ้นมาถึงระดับ คู่เอกได้ดีก็ คงต้องพัฒนากันต่อไปแล้วก็รักษามาตรฐานเอาไว้แหละครับ กว่าจะมาถึง มวยคู่เอกได้ไต่เต้าขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ยังไปต่อได้ไกลนะครับทั้งเป็กแล้วก็ทางด้านของเด่นสยาม แต่วันนี้ก็เป็นอันเข้าใจกันนะครับคุณผู้ชมครับ เป็กก็รู้แล้วครับ เพื่อนร่วมอาชีพเจ็บครับ เด่นสยามก็คงจะไม่เดินจริงจังนะครับเพราะว่า ก็ เดินเข้าไปเดี๋ยวเจ็บหนักกว่าเดิมครับ แต่อย่างนี้กำลังสวยนะ
อ่าใช่ครับ
คือไม่ไม่ไม่น่าเกลียดนะครับที่ดีกว่าหยุดเฉยๆแล้วก็เดิน จงกรมนะครับ ถือว่าถือว่าแบบหยุดชกอย่างมีศิลปะครับแบบนี้
ก็ตอนนี้ก็น่าจะรอเวลาแหละครับ ก่อนที่จะหมดยกครับ ช่วงท้ายครับ ก็อย่าลืมครับ จบจากช่วงแรกนี่ใครสนใจเนี่ยมีมวยช่วงสองให้ได้ดูครับในรูปแบบสามยกครับ เค พี Sunday Fight ครับ เรียบร้อยครับหมดห้ายกครบห้ายกเรียบร้อยครับ คู่เอกของรายการครับทางด้านเป็กกับทางด้านเด่นสยามครับ รวบรวมคะแนนครับกรรมการนรินทร์ครับที่กรรมการปรินหาธนบูรณ์ครับ มาที่จิรศิลป์ศิรรัศกุลครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับ ไปที่นี่ครับชัยยุทธขำนเรศแล้วก็ตามภาพตามสายตาครับ นักชกมุมแดงครับ เป็ก ปตททองทวีครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ ยินดีผู้ชนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่